สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม Pokemon Infinity Island นะครับหรือ Moeke Legends นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับระบบเกมนะครับ Hyper Training นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะนี่ครับหน้าตาของฟังก์ชันที่มันเพิ่มมาใหม่นะ Hyper Training นะครับเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เพิ่มพลัง Pokemon นะครับมหาศาลเลยนะฮะ ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมีในส่วนของไอเทมนะครับข้างล่างนะที่เป็นสีๆนะเขาเรียกว่าไอเทม Sandbag นะครับก็จะมี rank ต่างๆกันไปนะครับ ถ้าเป็นสีขาวจะเป็น normal rank นะฮะ normal rank เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ Pokemon Type C นะ เป็นคลาส C นะครับ อ่ะ ถัดไปเราไปดูสีอื่นกันบ้างนะ สามารถหาได้จากการ exchange นะครับ แล้วก็ไปแข่งในโหมด Trial of Type นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ normal เนี่ยครับ normal fight sandbag เนี่ย มันก็จะเพิ่ม EXP ให้ระดับหนึ่งระดับต่ำนะ ถัดไปเป็นสีเขียวก็เป็น advanced นะครับ sandbag นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ Pokemon rank B นะฮะ ต่อมาเป็นสีฟ้าครับ Rare Sandbag นะครับ เป็นเปรียบเสมือน Pokemon คลาส A นะครับผม ก็เพิ่ม EXP เพิ่มขึ้นนะ ถัดไปเป็นสีชมพูสีม่วงๆนะครับ ก็เป็น Epic นะครับ Sandbag นะ เป็นเปรียบเสมือน Pokemon คลาส S นะครับ สุดท้ายเป็นSandbag ที่เป็นสีส้มนะ จะเป็น Legend นะครับ Sandbag นะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับ Pokemon Type Double S นะครับผม ถามว่าไอ้พวกไอเทม Sandbag เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ มันก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดเพื่อเพิ่มนะครับ ค่าประสบการณ์นะครับของแถบ Hyper Training นะครับ ถามว่าหาได้จากไหนนะครับ เรากดไปตรงที่ Trial of Try นะครับผม มันก็จะเด้งไปที่โหมดในการต่อสู้นะครับ นี่ครับ โหมดนี้ก็จะปลดล็อกตอนประมาณเลเวล 35 นะครับ มันก็จะแบ่งแยกนะครับ เป็นในส่วนของธาตุต่างๆของ Pokemon ทั้งหมด 18 ธาตุนะ เราสามารถที่จะเอา Pokemon มาลง มันเหมือน dungeon นะฮะ อันนี้ผมเคยลงในส่วนของหมวด Pokemon ธาตุไฟไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เราสู้ทั้งหมด5 stage นะฮะ 1 วันเราสู้ได้ถึง 3 ครั้งนะครับผม ในการสู้แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะ drop ของมานะฮะ เป็น Sandbag นะครับ Sandbag ในที่นี้หมายถึง Sandbag ของธาตุต่างๆนะ ถ้าเกิดเราลงในส่วนของธาตุไฟเนี่ยเราจะได้ Sandbag ธาตุไฟมานะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมด 3 ชิ้น 3 ครั้งที่เราลงนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาทำการจัดตัวละครก่อนนะครับ Pokemon ที่เราจะไปลงนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็น Sandbag กับ ขวด EXP นะฮะ อ่ะ ลองทดสอบดูแล้วกัน กดที่ Challenge นะครับผม มันก็จะให้เราไปสู้นะครับ ก็จะเป็นการสู้กับ Pokemon นะครับ 4 ตัวนะครับ stage แรกนะครับ เราก็สู้ไปเลย Pokemon ไฟนะครับ แน่นอนครับมันแพ้น้ำเนาะ เราก็เอา Pokemon น้ำเป็นตัวที่ 1 แล้วก็สู้ไปก็จะผ่านด่านอย่างง่ายดายนะครับสำหรับการแข่งขันโหมด Sandbag ที่เป็นธาตุไฟนะ อย่าลืมนะครับการอัปเกรดนะครับ Sandbag ขึ้นอยู่กับธาตุนั้นๆเลยนะ ถ้าคุณเอาธาตุพืชมาคุณก็ต้องไปลงแข่ง Sandbag ที่เป็นธาตุพืชนะ ธาตุหินก็ไปลงธาตุหินธาตุพลังจิตก็ลงธาตุพลังจิตผีก็ลงผี normal ลง normal นะครับ ลงให้ถูกนะฮะ ถึงจะอัปเกรดในส่วนของ Hyper Training ได้นะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยชนะมาก็จะเป็น Sandbag สีขาวมานะ ก็เป็นnormal Sandbag นะครับ เป็น normal fight นะ เป็น Sandbag สีขาวธาตุไฟนะฮะ เราก็ได้มา 1 ชิ้นแล้ว ถามว่า 1 ชิ้นนี้เอาไปทำอะไรต่อนะครับ เราก็กดกลับไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่หน้าต่าง Hyper Training นะครับ อันนี้อธิบายกันแบบช้าๆเลยนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจระบบนี้นะครับ 1 วันแข่งได้ 3 รอบนะครับ ก็ไปแข่งกันได้นะครับผม อ่ะกดเข้าไปที่ Pokemon อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ลิซาโดนะครับพอเป็นธาตุไฟนะ กดไปที่ Hyper Training นะครับ เราสามารถกดเพิ่ม EXP ได้นะ สังเกตนะครับ จะมีสัญลักษณ์ข้างบนนะ ก็จะมีในส่วนของ HP Hyper Training นะครับ แล้วก็มีในส่วนของถัดไปทางด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วน Attack นะครับ กายภาพ Hyper Training นะครับ Defense กายภาพ Speed นะครับ แล้วก็โจมตีพิเศษ แล้วก็ป้องกันกายภาพนะครับ stat ทั้งหมด 6 stat ของ Pokemon นะฮะ เราสามารถเอาSandbag ของแต่ละธาตุมากดอัปเกรดได้นะครับ1สัญลักษณ์มีอยู่5เลเวลนะครับผม เราก็ใช้ EXP จาก Sandbag ที่เป็นขวดๆนะครับ ในการเพิ่มเอานะฮะ เดี๋ยวผมลองกดใช้ดูนะฮะ ในส่วนของ Attack แล้วกันนะครับเอ้ย Speed ดีกว่านะฮะ เนี่ยครับ พอเรากดปุ๊บเลเวลมันก็ขึ้นไปเลเวล1นะฮะ เห็นไหมฮะ พอมันครบเลเวล5เนี่ยมันก็จะตันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอัพทุก stat เนี่ยเลเวล5ทุกอย่างนะฮะ มันจะได้ stat เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เพิ่มมาเพียบเลย โดยใช้ไอ้ขวด Sandbag สีๆเนี่ย ใช้เป็น EXP นะ มันเปรียบเสมือนเป็น EXP แหละนะฮะ นี่ครับ เราสามารถที่จะเอา Sandbag มาย่อยได้ด้วยนะ กด convert นะฮะ มันจะมาแลกกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับธาตุอื่นมาเป็นธาตุไฟได้นะครับ สมมุติเรามี Sandbag ที่เป็นพื้นขาวนะครับ เป็น normal สี เป็นธาตุพืชนะ เราก็เอามาเปลี่ยนเป็นธาตุไฟได้นะครับ โดยการ convert ใช้ 5 เพชรนะฮะ เราก็จะได้ Sandbag ธาตุไฟที่เป็นแบบ normal สีขาวมา 1 ชิ้นนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะ กดออกออกไป นี่ครับ เนี่ย เรากดเลือกนะฮะ แล้วเราก็กด convert นะครับ ใช้เพชร 5 เพชรนะฮะ ก็จะได้เปลี่ยนจากสีเขียวนะครับ ธาตุพืชเป็นธาตุไฟสีแดงนะฮะ แต่ว่าเป็น normal sandbag นะ normal fight sandbag นะครับ ก็จะเพิ่ม EXP ไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับ normal นะ สูงสุดก็คือสีส้มเลยนะครับ เพิ่มเยอะมากๆนะฮะ แต่มันก็หายากเช่นกันนะฮะ อันนี้คือวิธีแรกที่เราต้องไปหามาก็คือ การที่เราเอา Pokemon ไปลงดันนะครับ Trial of type นะครับ วันหนึ่งลงได้ 3 รอบนะ อีกวิธีหนึ่งในการหาก็คือการ convert นะฮะ ส่วนวิธีที่ 3 ก็เป็นการ exchange นะครับ ถามว่า exchange ยังไงนะฮะ เราก็กดไปที่คำว่า exchange ได้นะครับ การ exchange เนี่ยก็จะเป็นการเอา Pokemon มาแลกนะฮะ Pokemon type นั้นๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นnormal sandbag นะครับ ก็จะเป็น Pokemon type C นะ เป็น class C นะครับ ถ้าเราไม่มี Pokemon ไฟคลาส C เราก็ย่อยไม่ได้นะ ต้องเป็น Pokemon ไฟด้วยนะ นี่ครับ ถ้าเป็น Advanced นะครับ Sandbag ก็ต้องเป็น Pokemon Type A นะครับคลาส A นะ นี่นะครับ ถ้าเป็น Rare สีฟ้าก็จะเป็นคลาส B นะฮะ เรามี 1 ตัวเราก็ย่อยได้เนี่ยเราก็ได้มา 1 อันนะฮะ ก็จะได้เป็น สีฟ้าเลยนะครับ ถ้าเราเกิดเราแลกนะฮะ Advanced สีเขียวนะ Normal สีขาว Advanced สีเขียว Rare สีฟ้านะฮะ แล้วก็ Epic สีม่วงนะครับ แล้วก็ Legend สีส้มนะฮะ เราจะต้องมี Pokemon ไฟนะครับผมธาตุนั้นๆ คลาสนั้นๆด้วยนะ เราถึงจะทำการ Exchange เป็นSandbag ของสีนั้นๆได้นะครับ ยิ่งสีสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ สีม่วง สีฟ้า สีส้มเนี่ย มันจะได้ EXP ของเลเวลค่อนข้างเยอะนะ แต่มันก็จะหายากเช่นกันนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีนะครับ ในการหา Sandbag เอามาเพิ่มพลัง Hyper Training นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะฮะ วิธีนี้ทำให้คุณเพิ่มพลังมหาศาลเลยนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ด้วยมันโซนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ